แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบ Sport 3 Sync Sport และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนาม V1 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันที่ 1 มีนาคมนะฮะไม่พลาดนะครับเรามีตัวเลขดีๆให้ท่านได้เลือกกันนะครับ0ถึง99ครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาลุ้นกันได้ครับนะก็เดือนหนึ่งมี2รอบเท่านั้นนะครับไม่พลาดเลยครับให้จ่ายถึง800กว่านะครับถึง900ครับนะคลิกเข้ามาได้เลยนะโอเควันนี้นะจะไปที่ฟุตบอล FA ครับนะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเจอสโต๊คครับส่วนทีเด็ดนี่ไม่พลาดนะครับสามารถกด subscribe ติดตามกันได้เลยนะครับคู่นี้นะฮะแข่งตี 2:30ครับกรรมการเป็นโรเบิร์ตโจนนะฮะก็เจอกันมา29เกมเสมอ5เจ้าบ้านชนะถึง18ครับส่วนทีมเยือนชนะ6เกมนะครับสโต๊ก6เกมหลังชนะ2เสมอ2แพ้2ครับแต่4เกมหลังเก็บชัยไม่ได้เลยนะครับมีแพ้กับเสมอเท่านั้นนะส่วนคริสตัลพาเลซฟอร์มถือว่าใช้ได้นะครับช่วงหลังดิ้นดีขึ้นนะครับ6เกมหลังแพ้เกมเดียวชนะ2แล้วก็เสมอ3นะครับผลงานเจอกันช่วงหลังนะเป็นคริสตัลพาเลซ 2-1 2-1 นะสโต๊ก 1-0 คริสตัลพาเลซ 4-1 คริสตัลพาเลซ 2-1 นะคริสตัลพาเลซเล่นในบ้าน4เกมหลังชนะทั้งหมดเลยนะในบ้านไว้ใจได้เกมรุกจัดจ้านะ ส่วนในรายการนี้คริสตัลพาเลซก็ไมเคิลโอลิเซ่ครับยิงไป2ลูกแล้วนะก็มีมาร์คเกฮีนะฮะ1ลูกนะฮะส่วนสโต๊กก็ จอห์นมาธานะเตะชาวไนจีเรียครับแล้วก็ทอนอินนะฮะ มาดูราคากันหน่อยนะครับเป็นคริสตัลพาเลซเปิดมาต่อครึ่งควบลูกนะ1ลูกน้ำแดงแล้วก็ลูกควบเนี่ยน้ำแดงเยอะเลยนะฮะ มองแล้วครับนะจากองค์ประกอบหลายอย่างครับเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เข้ารอบมาขนาดนี้แล้ว ดูแล้วคงต้องเอาครับถ้วยอื่นไม่เหลือแล้วนะแค่หนีตกชั้นพรีเมียร์ลีกก็พอแล้วนะส่วนรายการนี้ผมคิดว่าจัดเต็มจัดหนักได้นะครับอยู่ที่คริสตัลพาเลซคิดว่าน่าจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเก็บชัยไปได้ครับจัดได้เลยที่คริสตัลพาเลซคู่แรกครับ ส่วนคู่ที่2เราจะมาที่โรมาเนียลิก้า1นะครับเป็นคู่ระหว่างดินาโมบูคาเรสต์ครับ1948ประเจอฮะเซฟซี่ครับคู่นี้แข่ง 4 ทุ่มครึ่งครับไม่ดึกมากครับสามารถคลิกลิงก์ตามเข้ามาดูและออกตัวได้ตลอด24ชั่วโมงนะฮะ ก็เจอกันมา12เกมเจ้าบ้านชนะ4นะทีมเยือนชนะ5แล้วก็เสมอ3นะครับเซฟซี่6เกมหลังเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้3ต้องจูนหน่อยนะแพ้เยอะไปหน่อยนะครับส่วนดินาโมบูคาเรสต์ครับเจ้าบ้านนะครับชนะเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอ2แพ้ถึง3เกมต่อ3เกมหลังนี่กำลังจูนดีขึ้นมานะครับโอเคเซฟซี่ ไม่ชนะ 5 เกมนัดเยือนแล้วเหรอ ผลงานช่วงหลังเจอกันมาเซฟซี่ชนะ 4-1 0-0 เซฟซี่ 2-0 เซฟซี่ 3-1 เซฟซี่ 2-1 แล้วเป็นเดโมบูคาเรสชนะ 1-0 นะครับดูแล้วเซฟซี่เหนือกว่านะ แล้วผลงานช่วงหลังเซฟซี่ก็ดีกว่านะครับจากภาพรวมนะมาดูผลงานหน่อย ปีนี้นะครับเซฟซี่เล่นเกมเยือนมา14เกมชนะ2เสมอ7แพ้5เสมอเยอะนะชนะไม่เยอะนะครับ ส่วนดินาโมบูคาเรสต์ในบ้าน14เกมชนะ4เสมอ3แพ้ถึง7เกมครับในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้อยู่อันดับ14ด้วยนะวันนี้หนีตกชั้นครับคงสู้เต็มที่แน่นอนคู่นี้สูสีมากๆครับดูทำประตูของเจ้าบ้านกันหน่อย บูคาเรสต์ยิงลงกันแล้วก็97 21 ลูกนะครับส่วนทีมเยือนเซฟซี่นี่ก็82บวก68ลูกเท่านั้นนะบอล โรมาเนียยิงกันไม่ค่อยเยอะนะถือว่าเกมรุกใกล้เคียงสูสีกันนะตัวคีนะครับไปดูราคากัน ราคาดีนาโมบูคาเรสต์เจอเซฟซี่นะเซฟซี่มีเยือนต่อครึ่งลูกว่ะ แล้วก็ต่อครึ่งคุบลูกนะ ลองแม่ง ลอง ราคาบีบให้ลองก็ลองให้อ่ะ ชอบเซฟซี่นะคิดว่าจะมีปอปอจะกั้นใจนะลองบูคาเรสต์ เล่นในบ้านนี้ตกชั้นนะครับคิดว่าเสมอได้นะคู่นี้ต่อให้แพ้ลูกหนึ่งก็ยังเหลือนะครับเชื่อว่าดินาโมบูคาเรสต์นะฮะ เล่นดีขึ้นมา3เกมหลังนะเกมนี้คิดว่าน่าจะกระเตื้องขึ้นนะครับมีโอกาสเสมอสูงครับจัดได้เลยครับลองที่บูคาเรสต์ในบ้านนะครับที่เด็ด2คู่วันนี้ครับเอฟเอคัพคริสตัลพาเลซในบ้านคิดว่าได้เก็บ3แต้มได้ครับ เขาเรียกว่า3แต้มไม่ได้เขาเรียกว่าเข้ารอบนะชนะสโต๊กเข้ารอบไปเลยนะส่วนคู่ที่2เนี่ยคู่แรกบอลถ้วยนะคู่ที่2เป็นบอลลีกนะฮะโรมาเนียลีกาคิดว่าดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยตอนนี้อันดับไม่ดีนะแต่เล่นดีขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเสมอได้โอเคนะฮะสนใจครับออกตัวแบบนี้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้นะครับ ส่วนนะฮะฟุตบอลแล้วก็มีให้ดูฟรีๆทุกคู่ทุกลีกครับคลิกเข้ามาดูกันได้เลยนะครับวันนี้ไม่พลาดครับบ่าย3 โมงครับก่อนบ่าย3 โมงนะถ้าแบบมีเลขในดวงใจสามารถคลิกเข้ามาจัดได้ครับเล่นยังไงเป็นยังไงถามแอดมินได้นะครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ